มาเจ้ามาทำน้ำข้าวซอยกันนะคะ วันนี้การทำน้ำข้าวซอยหนึ่งสูตรของทางร้านเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับของเรานะจ๊ะก็จะมี น้ำพริกข้าวซอยนะเจ้านี่น้ำพริกข้าวซอยประมาณไม่ประมาณแล้วล่ะ ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลนะคะแล้วก็เราจะใช้กะทินี่นะคะ ใช้กะทิกล่องนะคะเพราะว่ามันจะเก็บได้นานได้นานเนาะสำหรับทำขายนะคะแล้วก็มันจะไม่อาเสียง่ายๆนะคะ เท่าไหร่นะคะหนึ่งลิตรนะคะเราจะใช้หนึ่งลิตรตอนนี้เราก็จะใช้หัวมันไปก่อนแบบ ไม่ใช่ใช้หัวใช้นี่เคี่ยวค่ะเราก็จะเติมลงไปประมาณเท่านี้นะจ๊ะ เท่านี้นะเด้อ แล้วก็ น้ำตาลเราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวเราก็จะใส่ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมเด้อ ใส่ไปเลยเจ้าสองร้อยห้าสิบกรัมอันนี้ถุงนึงครึ่งกิโลใส่ไปเลยสองร้อยห้าสิบกรัมเจ้า นะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะน้ำปลาเราจะใช้ประมาณ เกือบหนึ่งตะบวย นี่นะจ๊ะ ประมาณนี้นะจ๊ะเราใส่ไปเลย พร้อมกับ ผงอร่อยนะคะผงมหัศจรรย์ ใส่ไป สองช้อนชานะจ๊ะ แล้วคราวนี้เราก็จะจุดไฟเลยนะจ๊ะ เราจะเคี่ยวเด้อ จุดไฟแล้วก็เราก็จะเคี่ยวนะคะ นะจ๊ะเราก็จะเคี่ยวอย่างนี้เลยเคี่ยวนะคะจนอ่ากะทิอย่าให้มันแตกมันนะคะอย่าให้มันแตกมันเยอะ นะคะเราก็จะนีดน้ำพริกไปครับ แต่ขั้นตอนเวลาเราทำไก่เวลาเราทำเป็นน้ำงี้อ่าข้าวซอยไก่เลยหรือว่าขายเป็นหม้อๆขายทุกวันนะคะ ตั้งมาขายหม้อใหญ่เลยเราก็จะเอาไก่ ใส่ในส่วนผสมตอนนี้นะฮะแต่อันนี้คือเราทำเฉพาะน้ำเราเราทำน้ำแยกไว้เนาะแล้วเราก็จะตักเป็นถุงๆเอาไว้อ่า ขายเป็นเซตๆไปนะคะ เราก็จะเคี่ยวอย่างนี้นะคะจน จนน้ำพริกมันแบบ นี่หมดแล้ว ก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะหรี่ไฟลงนิดนึง นี่นะคะแล้วก็ นี่นะพอละเอียดหมดแล้วขั้นตอนนี้นะคะแล้วก็ดูเอานะคะเพราะว่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวก็ตัดลงแล้วเด้อเพราะว่าไม่งั้นมันจะนานเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กะทินะคะกะทิที่เราที่เราเหลือนี่ครับ เติมลงไป เติมลงไปนะ เติมลงไปเลยจนหมดนะคะจนหมดกล่องเด้อ เติมลงไปแล้วก็ เคี่ยว เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ นะคะจะเป็นอย่างนี้เด้อ แล้วก็เติมอีก เติมจนจนหมดจนกะทิหมดกล่องเลย อันนี้กะทิเราใช้หนึ่งหนึ่งหนึ่งลิตรหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะนี่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม นะคะจะได้หมดเลย แล้วเราก็จะเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ ให้กะทิเดือดก่อน เราจะประมาณ นะคะพอละเอียดอะไรสุดแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเด้อ เติมน้ำเปล่าประมาณ สองพัน มิลลิลิตรนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เด้อเดือดแล้วนะคะ ขั้นสุดนะคะโอเคนะคะสำหรับ สูตรข้าวซอยทางร้านของเรานะจ๊ะก็ประมาณนี้เด้อ น่ากินน่ากินค่ะ